วัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น Family
บ่เป็นหยัง
วันนี้ข้าวปุ้นกับข้าวปั้นทานข้าวกับไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ตุ๋นอร่อยไหมคะ Good morning ข้าวปั้น Sit down, sit down, sit down, sit down. Yeah, sit down. เก่งมาก เก่งมากครับ Sit down, sit down, sit down. Yeah, sit down. อ่ะใส่โต๊ะใส่โต๊ะอ้าเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ Are you ready? High five, high five ปั้น high five. Yes. Tiger ร้องเลยนะคะ Tiger ร้องเลยนะ Tiger Tiger ร้องเลยนะ
ค่ะ
ยิ้มหล่อยิ้มหล่อ
ยิ้มหล่อ
ยิ้มหล่อไม่ทำสักอย่างเลยหลับตาปิ๊งปิ๊ง
ปิ๊ง
ตื่นขึ้นมาก็มีอาหารเข้าปากเลยนะครับข้าวปั้นครับ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พาชมข้าวปุ้นข้าวปั้นทานข้าวเช้านะคะ แต่ข้าวปุ้นทำอะไรก็ไม่รู้ อ๋อข้าวปุ้นเล่นอะไรข้าวปุ้นเล่นรีโมทลุงจุ้ยเหรอคะมัมมัมอร่อยไหมครับ Are you yummy? Yummy. อุ้ยแมลงวัน Yummy ครับ Yummy Yummy. High five ครับ High five. เชียเชียเชีย
ไม่ใช่ขวดมัน
Clap your hand, clap your hand, clap your hand. อุ้ยแมลงหวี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 นะแมลงหวีนะป้าปัดแมลงหวีให้
ขอแค่เบี่ยงบิดมันไม่ได้
Yes. ฉันเป็นกระต่ายไว้ไว้ <laughs> ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียว สองหูยาวสั่นกระดุกกระดุกกระดิก กระโดดสี่ขาทำท่ากระดุกกระดิก เพื่อนที่รักของฉัน นั่นคือเธอ เย้
เต้นเลยค่ะ
Mini heart, mini heart. Love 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 love. Mini heart ค่ะข้าวปุ้น mini heart ค่ะ Love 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 love. Mini heart ค่ะ Mini heart ค่ะ Love love จุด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 เขาปั้นต้องการอะไรคะ ตอนนี้เขาปั้น ตอนนี้ข้าวปั้นกำลังทานข้าวค่ะ
อยากนอน
อะไรคะ
หาว
มอมเฮาวับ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 มัม yummy อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ตีแอนเหรอ
ข้าวปุ้นอ่อนไหมครับ Tomato ปุ่น tomato
แอนไปไหนแล้วคะนี่ไงนี่ไงนี่
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา
โอ้ย
จมูกยาวยาวเรียกว่างวง
เต็มเลย
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
มันเป็นนั่นอยู่ มันไปเจรจา
มีหูมีตา
มันไปเจรจา
หาง ยาวอร่อยไหมครับ
เอาถุงเงินมานี่
อร่อยไหมครับ
อันนี้มันสิกัดหนูซอยกูเด้อ
yummy ไหมครับ Yummy ไหมครับ Yummy อ้าวอ้าว
หายังแม่
เกือบไหน
เอานี่เอาไหนไหนมะเขือเทศนี่ไง
บ่มีนะอยู่นี่ มาว่างไปเนี่ยเดี๋ยวอยู่ข้าง
แอน แอน แอนออกมาจากนี่
บ่มัดหรอบ่
แอน
แต่บ่ได้มา
นี่นะ
มันต้องมัดไว้
บ้านต้องการอะไรครับ
อะไรครับเอาอะไรครับ
บ้านเอารองเท้าเหรอครับ
กับรองเท้านั่นแหละ เอาปุ้นเอาไว้ให้พ่อนี่
ถอดรองเท้าจะได้สบายสบาย
ตาอ่ะเอาไว้วางไว้
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่เวลาเดินค่อยใส่นะครับ
เอาแม่เอาไว้ให้
ข้าวปุ้นอะไรคะ Tomato
หลายไปแล้วเพิ่นมื้อนี้
tomato
บ่ได้กินนมเนี่ย
tomato มีกุ๊กไก่ด้วยพี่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 กุ๊กไก่มาแล้วพี่กุ๊กไก่
ครับ
Clap your hand, clap your hand, clap your hand, clap your hand.
อะไรครับ โอ้ยอยากได้กบ
อยากเล่นอะไร ทับมือสบอยิ่งหนักๆอยู่ทับมือสบอ อ้าวขาดแล้วนะ ข้าวปุ้นเล่นอะไรคะ Tomato เหรอคะ กินได้ไหมคะ กินได้ไหมอร่อยไหม
อร่อยยำมี ยำมี
Yummy ข้าวปั้น yummy ไหมคะ
ยำมี
Yummy
ตื่นยังนอน
ข้าวปั้น yummy ไหมคะ
ยำมี อมข้าวบ่นอนอ้าวอ้าวแล้วก็ไปเงียบแล้วก็คายออก
Yummy Yummy มัม นี่ไงนี่ไงรีโมทอยู่นี่ไง อยู่กับข้าวปั้นนี่ไง ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียว สองหูยาวสั่นกระดุกกระดุกกระดิก
Yeah.
กระโดดสี่ขาทำท่ากระดุกกระดิก เพื่อนที่รัก
ขอถุงขอถุง
ของฉันนั่นคือเธอ
เสื้อไปแล้ว
ไว้
ช่วยเอาไป จองทะเบียน3747
ให้มันคือกัน
แต่หูบอกว่าเล่าซื้อเลขอะ
แต่ละมันยังบ่เตียง
อ่ะ
อุ้ยมันหลายคนแล้วมันเสี่ยง
อ่ะ อ่ะ
เออมันดี
มันขั้นเดียวกัน
เพราะว่าเขาฝันเห็นเขาสิได้หู ไม่ค่อยได้ออกหลายตัวก็ฝันเห็นอ้อ3747
ไล่ไก่ค่ะไล่ไก่ค่ะ ไล่ไก่ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันเลขเดียวโอกาสน้อยเลยนะที่เราจะฝันอ่ะ
มัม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 
ก็ดีเราจะได้ไม่ต้องซื้อหวย
หน่วยซื้อทุกเดือน
เอ้ย
เยอะไหม
ไม่ยอมหาตังค์
ฮัลโหลข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเล่นอะไรคะ Tomato เหรอคะ Tomato เหรอคะ
พี่จุยังไม่โอนเงินยืมมา
ปั้นก็อยากเล่น ปั้นก็อยากเล่นเหรอ อ่ะ อ่ะ ขอปั้นเล่นด้วย ปั้นก็อยากเล่น ปั้นก็อยากเล่น
ปุ้นกินยังนะ
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นจะกิน tomato เหรอคะ กินทั้งลูกเลยไหมคะ กิน tomato ทั้งลูกเลยเหรอคะ จึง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 หมดแล้ว tomato หมดแล้ว มัมก่อน มัมก่อน
แอนแอนมาอีกแล้วนี่
มัม กับกะเพรา
พ่อเห็น
กับผักบุ้ง
นี่เราไปเห็นรูปอันแค่ในเมื่อก่อนน่ะ รูปตอนรูปไปการแล้วอ้วนกว่านี้เนี่ย
มัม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 
เอาอะไรครับเอาอะไร
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นยิ้มหวาน ข้าวปุ้นยิ้มหวานหน่อยสิคะ ข้าวปั้นยิ้มหวานสิ
น้องกินก่อน
น้องก็จะเอา น้องจะเอาอะไรก็เอาหมด
ให้น่ะ
น้องก็เอามาหมดเลย อยากได้เหมือนน้องหมดเลย อยากได้หมดเลย
พี่ออกมาสิ
บ่แม่นเอาเขาไปไว้ว่าแม่นมันไม่เท่เห็นปะเนี่ยบ้านเห็นบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องดมอยู่ ปุ้นไม่กินเหรอ เอาให้พี่ปั้นกินนะเอาแป๊บนึงแป๊บนึงปุ้นเอากินไข่
คือถ้าไม่เห็นพี่กินก็ไม่อยากกิน
แมน
พี่ไม่เห็นน้องกินพี่ก็
ไม่ร้อง
ไม่กินนาน ไม่กินนานไม่มา
น้องร้องเอาพี่ร้องเอาก่อน
เพราะว่าข้าวปั้นน่ะกิน
ข้าวปุ้นน่ะกินแป๊บเดียวแหละ
หมายถึงคนนี้ ถ้าน้องไม่อยากกินด้วยก็จะไม่กินนานขนาดนี้
ก็บอกว่ากินเร็วๆให้น้องกินด้วย ดูดอยู่หันละติ
โอเค บ๊ายบาย goodbye goodbye ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ข้อความให้ดูแล้วนี่
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปั้นก็บ๊ายบาย ปุ้นก็บ๊ายบาย
โอ้ยปุ้นเตะไกล
ไอ้กลุ่มการเงิน
บ๊ายบาย